Cambodia. Hello everyone. พี่ฟ้า พี่ฟ้าเห็นหนูไหม พี่ฟ้า อยู่ประเทศลาดพร้าวโอเค ไม่ว่ากัน อิงฟ้าสุดสวยของแม่รักษาสุขภาพด้วยนะคะ พี่เตยด้วยนะคะ อยากเจออีกอะ Love you love you too guys. พาเกี๊ยวมาเที่ยวหน่อยค่ะ ได้เดี๋ยวช่วงประมาณสิ้นเดือนพี่ฟ้าจะไปรับเกี๊ยวมานะคะ แต่ประเด็นคือ คอนโดพี่ฟ้าเนี่ยเขาห้ามเลี้ยงสัตว์ไง อาจจะต้องยากหน่อย ว่าจะยังไงดี แต่เดี๋ยวจะรับมาอยู่ด้วยสักพักหนึ่ง Love you อิงฟ้า Love you too guys. สวัสดีค่ะ จากเมืองไทย สวัสดีจ้า รอผมสั้นไม่ได้ละ ไม่ได้ละ โดนเบรกหัวทิ่มละเราอุตส่าห์เข้าไลฟ์ไปช่วยขายของเนียนๆ ว่าแบบเออเนี่ยนะ คอลลาเจนอิงฟ้าเนี่ย กินแล้วช่วยบำรุงผิว เอาทุกคนดูนะว่าผิวดีขึ้นนะ กินบ่อยๆดีจริงๆ ห้วยขวางทัก <laughs> ทักตี 1ตี 2ได้ไหม เพราะว่าก่อนจะเสร็จงานดึกเหลือเกิน เมื่อกี้เราพูดถึงไหนนะ ลืมละ อ๋อ คอลลาเจนอิงฟ้าเนี่ยคือช่วยบำรุงผิวกระดูกข้อต่อต่างๆ แล้วก็ช่วยบำรุงเล็บแล้วก็ผมด้วยนะคะ ดูหน้าลงหน้าเล็บนี่ดีนะ แล้วก็ผมอะไรเงี้ยให้ผมเขาเรียกว่าบำรุงแต่ช่วงแบบโคนหนังศีรษะเลย ให้สุขภาพดี เราเพิ่งตัดผมมาแล้วพี่ฟ้ากินบ่อยไง ผมมันก็ยาวเร็ว เรารู้สึกว่าเราอยากจะไปตัด ได้ไหม ไม่ได้ อุตส่าห์ไปช่วยขายในไลฟ์ว่าป๊าป๊าเนี่ยกินคอลลาเจนอิงฟ้าแล้วผมมันยาวเร็วอีกละเราอยากไปตัด ไม่ได้ละ เอาใหม่ เดี๋ยวคิดแผนใหม่ ชาใต้ใจสั่นรอพี่ฟ้าอยู่นะคะ เจอเลยหาดใหญ่ได้เลยครับผม ฝากเนื้อฝากตัวกับชาวหาดใหญ่ด้วยนะคะ สงขลาใช่ไหม ทรงหล่อมากใช่ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยตัด เดี๋ยวให้หมดงานก่อน เพราะว่าคิดว่าถ้าตัดทรงนั้นเนี่ย มันจะมีผลกระทบกับงานหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวรอให้หมดงานก่อน หมายถึงว่าหมดงานที่จะต้องใช้ผมก่อน เจอแน่ ตอนนี้น่าจะยังอีกสักประมาณปี กว่าๆ อยากรู้ภาษาไทยง่ายๆพี่ฟ้า กรึบค่ะ กรึบแปลว่า โสภา Oh, I want to come, I want to go Philippines so much, <laughs> but now cannot because have work every day. I want to see my fan in Philippines.
พี่แววถึงแล้ว
วันนี้พี่ฟ้ามีงานที่จะต้องไปถ่ายของ TikTok นะคะ แล้วก็ พี่แววถึงแล้วใช่ไหม
กำลังลงไปพี่แวว
นะคะ แล้วก็มี2 ทุ่มมีไลฟ์กับปนัญชิตาเดี๋ยวต้องไปละ2
ไปพี่แวว
ทุ่มมีไลฟ์กับปนัญชิตานะคะ ฝากทุกคนติดตามด้วยวันนี้ได้ไลฟ์กับพี่แก้มบุ๋มนะ ฝากดูด้วยไปแล้วนะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ บ่ายแล้วอย่าลืมหาอะไรกิน แล้วก็อย่าลืมหาอะไรรองท้อง ไม่ได้เป็นห่วงแต่ว่าอยากเป็นแฟน